สวัสดีครับ คลิปนี้เราก็อยู่กับ E and C นะครับ นี่ก็เป็นกล่องของเขานะ สวยงามดีนะ มีลายเหมือนควันๆด้วยนะ เป็นสีสีนะครับ E and C East Kane นะครับ ชื่อเต็มๆของเขานะครับ หกมิล จี บี บี Airsoft Pistol Made in China นะครับ ก็เป็นปืนอัดลมนะครับ Airsoft มันก็คือปืนอัดลมเนาะแต่ส่วนใหญ่เราก็จะเรียกกันว่า บี บี กันนะ บี บี กันจริงๆแล้วมันย่อมาจาก Ball Bullet Gun นะครับ อะไรที่เป็นกระสุนลูกบอลน่ะเขาจะเรียก บี บี กันทั้งหมดนะ ปืนอัดลมชักยิงธรรมดาก็เรียก บี บี กันนะครับ อันนี้ก็เป็นรอบๆกล่องนะ แล้วก็มีคู่มือภาษาไทยด้านหลังให้อ่านด้วยนะ ก็ถือว่าดีอยู่นะครับ ก็เข้าใจง่ายนะ ย่อเขียนว่า เหมาะสำหรับบุคคลที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไปนะ แล้วก็เป็นคำเตือนห้ามจ้องมองเลเซอร์ สวมใส่อุปกรณ์ป้องกันอะไรพวกนี้นะ แล้วก็มีรายละเอียดบอกว่ามันคืออะไร ปืนอัดลมเบา ความเร็วเท่าไหร่ บริษัทอะไรเป็นนำเข้าและจัดจำหน่ายก็ประมาณนี้นะ Metal Slide Polymer Frame นะครับ ก็คือเป็นของรุ่นพวกรุ่นก๊อกพวกนี้แหละ E and C ที่เราเห็นบ่อยๆอ่ะ มันจะเป็นปืนก๊อกนะครับ มันจะมีโมเดลก๊อก ที่เขาทำจำลองมาจากของจริงเนาะ เปิดกล่องออกมาก็จะเจอกับตัวปืน นี่ตัวนี้นะ รุ่นนี้คือก๊อก สิบเก้า เอ็กซ์ นะ สีทรายนะครับ เราเคยเห็นของยูมาเล็กอะที่เป็นสีทรายนะ แต่ว่าเราไม่เคยเห็นของจริง ไม่รู้ว่ามันจะสีสวยเหมือนกันหรือเปล่านะ แต่ของ E and C อ่ะสีทำมาค่อนข้างที่จะสวยเลยนะ ไม่ขี้เหร่นะ ของจีนก็ไม่ใช่ว่าจะขี้เหร่นะครับดูดิ ก็สวยงามอยู่นะ นี่ศูนย์ด้านบนก็ศูนย์หลังเป็นตัว U สีขาวนะ ด้านหน้าก็เป็นจุด แต้มจุดสีขาวนะ นี่คือด้านบน สวยอยู่นะ อันนี้คือก๊อก สิบเก้า เอ็กซ์ นะครับ ในกล่องก็มี มีขนมไม่ใช่นะ อันนี้เป็นกันชื้นนะครับ อันนี้เป็น เป็นตัวเสริมนะ เสริม ตรงด้ามจับนะครับ สำหรับคนที่มือใหญ่มือเล็กเนาะ ก็ใส่เสริมได้นะครับ มีแถมมาให้ ตัวนี้มันเป็นเจนห้า ส่วนใหญ่ที่เห็นมีแถมจะเป็นพวกเจนห้านะ จะแถมตัวเสริมด้านหลังมาให้นะครับ ก็มีแค่นี้นะ ไม่มีกระสุนอะไรให้นะครับ กระสุนต้องไปซื้อเอง ในกล่องก็จะมีคู่มือ คู่มือก็เป็นหลายโมเดลนะ สิบเจ็ด สิบเก้า สามสิบสาม สามสิบสี่ หกมิล จี บี บี ก็เป็นวิธีการเล่นเบื้องต้นนะครับ หลายๆคนก็น่าจะคุ้นเคยอยู่แล้วแหละ เพราะว่า ปืนอัดแก๊สมันก็ต้องอัดแก๊สนะ แล้วก็ใส่กระสุนแล้วก็ยิงเล่นนะครับ นี่ก็เป็นการถอดประกอบเบื้องต้น ก็มีโครงสร้างภายในบอกว่า ชิ้นส่วนมีอะไรบ้างนะครับ ก็มีคำเตือน คำเตือนนี้ก็ต้องอ่านสักนิดนึงนะ จะได้เล่นแบบปลอดภัยนะครับ เนี่ย มันก็จะมีรูปภาพบอกด้วยสำหรับคนที่อ่านภาษาอังกฤษไม่เก่งนะ เราก็อ่านไม่ค่อยเก่งนะ เราก็ดูรูปภาพเอานะครับ ก็เป็นประมาณนี้ สำหรับปืน BB Gun อ่ะ ก็ยังซื้อเล่นได้ปกตินะครับ เวลาซื้อก็ผู้มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไปเนาะ แล้วก็ใช้บัตรประชาชนในการซื้อ ร้านที่เราซื้อประจำอ่ะ เขาจะ เขาจะดูชื่อคนโอนเงินกับชื่อที่อยู่ในบัตรประชาชนนะว่าตรงกันหรือเปล่านะ ถ้าไม่ตรงกันเขาก็จะไม่ขายให้นะครับ มันก็เป็น มาตรการของทางร้านเนาะ แล้วก็ ปืน blank gun เราไปถามอำเภอมาแล้วนะครับ blank gun เขายังไม่มีเอกสารให้นะ ทางอำเภอบอกให้รอนะครับ แล้วให้เบอร์โทรมา ให้โทรไปสอบถามเรื่อยๆ แต่ตอนนี้ยังไม่มีเอกสารให้ ก็ซื้อมาเล่นได้นะ blank gun ซื้อมาเล่นได้เหมือนเดิมเลย อายุ ยี่สิบ ปีขึ้นไปก็ใช้บัตรประชาชน แล้วก็เล่นด้วยความระมัดระวังนะครับ ก็ประมาณนี้แหละ ทีนี้เรามาดูตัวปืนกันนะครับ เขาบอกว่ามันเป็นสีทรายอ่ะ สีทราย แต่ว่ามันไม่ได้แบบออกเหลืองนะ นี่มันออกเข้มๆ ออกน้ำตาลน้ำตาลนะครับ ตรงสไลด์ก็จะมีรายละเอียด ก๊อก สิบเก้า เอ็กซ์ นะครับ ออสเตรีย เก้าคูณสิบเก้า ตรงด้ามก็จะมีโลโก้ก๊อกนะครับ ตัวสีทำมาสวยนะ แล้วก็ marking อะไรพวกนี้ก็ สวยงามนะครับ เนี่ยมีลายก๊อกเล็กๆตรงนี้ด้วยนะ สติกเกอร์ คำเตือนก็อันนี้ดึงออกได้นะครับ เดี๋ยวเอาไว้อย่างนี้ก่อน ถือของใหม่ <laughs> อันนี้ก็ลายเส้น Product of Glock นะครับ สีสวยดีนะ สำหรับ Glock สิบเก้า X อ่ะมันจะเป็นการผสมผสานระหว่าง Glock สิบเจ็ด กับ Glock สิบเก้า นะครับ ถ้าใครที่ เคยดูข้อมูลเนาะ เดี๋ยวจะเอามาเปรียบเทียบให้ดูนะ อันนี้คือก๊อกสิบเก้า ของวินกันนะครับ ตัวสไลด์ของก๊อก สิบเก้า เอ็กซ์ กับตัวก๊อก สิบเก้า ธรรมดามันจะเท่ากันนะ เนี่ยสังเกตดูนะครับมันจะเท่ากันพอดีกันเลย แต่ตัวด้ามอ่ะ ไอตัวก๊อก สิบเก้า มันจะเล็กกว่าตัวก๊อก สิบเก้า เอ็กซ์ ด้ามตัวก๊อก สิบเก้า เอ็กซ์ มันจะไปเท่ากับก๊อก สิบเจ็ด นะครับ นี่นะด้ามมันเท่ากัน ส่วนตัวสไลด์อ่ะมันจะสั้นกว่านิดนึงนะครับนิดเดียวนะไม่เยอะนะ สังเกตดูเนี่ย เนี่ยสั้นกว่าแค่นิดเดียวนะอันนี้คือก๊อก สิบเจ็ดนี่ก๊อก สิบเก้า ก็ไม่ได้เยอะมากนะ ถ้าถามเราอ่ะคนที่ ต้องการปืนที่แบบ ด้ามจับถนัดถนัดมือหน่อยเพื่อจะมายิงเล่นนะก็ประมาณนี้แหละ ก๊อก สิบเก้า เอ็กซ์ ไอตัว สไลด์บนก็ไม่ได้ยาวมากนะบางคนเขาไม่ชอบให้มันยาวมากนะเวลามันดึงออกจากซองอะไรพวกนี้มันก็จะช้านะครับ ก็ถือว่าเป็นปืนที่เขาออกแบบมาสำหรับ คนที่ชอบใช้งานนะแต่นี้เป็น airsoft นะก็เอาไว้ยิงเล่นได้นะครับ ก็ถือว่าโอเคนะไม่ขี้เหร่นะครับ ตอนแรกเราคิดว่ามันจะไม่สมส่วนอ่ะ คิดว่าด้ามมันจะใหญ่กว่าสไลด์แล้วมันจะดูแบบ ขี้เหร่ขี้เหร่ แต่พอเห็นตัวจริงก็สวยงามดีนะครับ อืม ก็โอเคนะราคา สองพัน กว่าบาทของจีนนะครับ สำหรับภายในก็ ถอดง่ายมากเลยนะ ถอดง่ายแบบไม่ต้องจิกแบบ ให้เจ็บเล็บมากนะนี่ถอดออกมาแล้ว ภายในก็วัสดุมาตรฐานทั่วไปนะ นี่ก็เป็นอลูมิเนียมเนาะ โครงสร้างส่วนใหญ่มันจะเป็นอลูมิเนียมนะ BB Gun ไม่ค่อยมีเหล็กนะมีแต่พวกสปริงกับน็อตอะไรพวกนี้แหละ มันไม่ได้แข็งแรงจนถึงขนาดจะเอาไปดัดแปลงอัดใส่กระสุนจริงได้นะมันก็จะแตกนะครับ แค่เราใช้แก๊สที่เป็นแก๊สแรงๆมายิงมันก็จะพังแล้วนะปืนพวกนี้ เท่าที่มองนะลูกสูบมันจะเล็กกว่าของ ดับเบิลยู อี นะ มองด้วยตาเปล่านะ ก็ถือว่าเป็นวัสดุมาตรฐานนะครับ นี่นะ ก็ให้วัสดุมาตรฐานมา ตามราคานะครับ สองพัน กว่าบาท ก็ถือว่าสวยงามดีนะ ส่วนตัวเราไม่ค่อยได้ยิงหรอก เราไว้วางโชว์ มากกว่านะครับ ใส่ตู้ แล้วก็ข้อดีของ Glock สิบเก้า เอ็กซ์ ก็คือไอตัวแมกกาซีนเนี่ยมันใส่กับพวก Glock สิบเจ็ด สิบแปด ได้นะ มันจะเท่ากันเนาะ แมกกาซีนจะใส่ด้วยกันได้ ก็ดีเลยนะ ไม่ต้องไปซื้อแม็กเพิ่มหลายอันนะ แม็กก็สิบเจ็ดก็ใส่กับ สิบเก้า เอ็กซ์ ได้ เคาะเคาะเคาะเข้าไปหน่อยนะ บางทีมันไม่ล็อกนะ ต้องยัดเข้าไปแน่นๆหน่อย ก็ใส่ได้นะครับ ใส่ได้ ก็ถือว่าสวยงามนะ คุ้มค่า คุ้มราคาอยู่นะครับ ใครชอบก็ลองซื้อมาเล่นดูนะ เวลาเล่นก็ระมัดระวังด้วยนะ เล่นให้ถูกกฎนะครับ ประมาณนี้ คลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวต่อไปจะมาคุยเรื่องอะไรก็คอยติดตามรับชมแล้วกัน ไปแล้ว เดี๋ยวมันจะยาวเกิน ขอบคุณที่รับชม สวัสดีครับ